ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกตูมค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็รอรอนาคที่จะมาบวชที่บ้านกกตูมกับแม่เจ้ยนะคะ เราก็แต่งตัวรอเนาะแม่เจ้ยเนาะ
โอ้
โอ้ค่อยก็
ยาหนิงแต่งตัวสวยนะคะวันนี้นะคะจะ
ใส่นี้เลยเจ้าก็โอ้ชุดนางรำรอเลย
รอแล้วก็ได้ยิน
ค่อยไม่ได้เอาชุดนางรำมาแต่นู่นแต่จะปาดง
ได้ยินเพื่อนๆบอกว่าให้ใส่
ค่อยเลยไม่มี
เสื้อขาวเด้อเพราะว่าจะมีรถแห่นะคะรถแห่ในงานของน้องพีเนาะวันนี้
ใช่งานบวชของน้องพีแล้วก็รอนาครอแห่นาคกัน
รอแห่นาคกันนะคะเดี๋ยววันนี้ได้ยินข่าวว่ายาหนิงจะไปจำปาดง
รอแห่นาคกันแล้วกับ ว่าจะไปอยู่ค่อยว่าจะไปพร้อมพ่ออเปา
นี่ยาหนิงมีกล้วยด้วยนะคะ
ไปจอบเบิง
เอฟ ซี
กล้วยค่อยสุกแล้วนี่
กล้วยเครือบ้ากใหญ่นี่ของยาหนิง
ที่แรกว่าจะเอากล้วยไปนู่นเลยจะประดง แต่มันสุกก่อนแล้ว
เฮ้ยสุกนี่แหละเอาไปเลยก็ไปรถไปก็พอดีเลย
เหรอ
เพราะว่ามันมันเครือใหญ่เนาะน่าจะเอาไปด้วยแหละไปไหว้
เครือใหญ่หวีใหญ่
ไหว้ปู่ปาริจิตโอ้โห
ใช่กล้วยค่อยเครือใหญ่มากยังเหลืออยู่อีกเครือหนึ่งก็จะตัดอยู่นี่
เอาไปเลยเอาไปเลยเพราะว่าวันนี้
ว่าจะเอาตัดตัวนั้นไปด้วย พอได้ค่าน้ำมันรถพอได้ค่ารถค่าเรือ
วันนี้เดี๋ยว ย่าหนิง ใช่เพราะว่าพ่อเปาจะไปอยู่แล้ววันนี้
นั่นแหละ
เขาก็ชวนอยู่แม่ออฟบอกว่าแต่ไม่เจอมีธุระอีกแล้วเดี๋ยวก็จะผูกแขนผูกแขนหลานอีกแล้ววันที่ยี่สิบแปดก็มันใกล้แล้วก็เลย
อ่า โอ้ใช่นั่นแล้วนี่ก็ยี่สิบสี่แล้ว
ให้ย่าหนิงไปก่อน
อืม
เราก็ระหว่างรอนะคะรอขบวนแห่นาคนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ออกไปกกอกเนาะว่าจะรออยู่ที่นี่
นั่นแหละ รัดอยู่ที่นี่รอ
<laughs> เพราะว่าเขาจะมาบ้านเราอยู่แล้วเนาะก็เลยนะคะรอพากันมารออยู่ที่บ้านย่าหนิงนะคะตอน
รอรัดอยู่ที่กกตูม นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้ว
นี้ก็
เราก็ไม่ได้ดูเวลา
ดีใจดีใจนะคะกับย่าหนิงว่าจะไปจำปาดงนะคะแต่ไม่เจอคงยังไม่ได้ไปนะคะเพราะว่ามีนะคะมีงานมีงานยังค้างอยู่โอ้นี่นะคะเอฟซี
อ่า แต่ ดีแล้วเจ้ายังเอาชุดลำเจ้ามาด้วยเนาะค่อยเลยไม่ได้เอามาเลยไหม
ค่อยเอามาอยู่ สีขาวค่อยเพราะว่ามันแต่อยู่ที่โน่นแหละมีหลายสีอยู่ที่โน่นก็มีทั้งสีเหลืองสีครามสี
เออนั่นแหละ
<laughs> พอมาถึงก็ไม่เห็นเพราะเมื่อวานเขาให้แต่งสีเหลืองแต่ก็พอมีอยู่เพราะว่า
นั่นแหละกล้วยใหญ่ เออชุดเก่าเรา
ชุดเก่าเรามี
เออก็พอมีอยู่สีเหลือง ชุดเก่าเรา
เลย อันนี้อยู่ในระหว่างรอนะคะ
เราใช่เราก็นั่งคุยนั่งรอกันอยู่ที่บ้านย่าหนิงนะคะ
เอฟ ซี รอนะคะรอขบวนของน้องพีเนาะ
อ่า ขบวนนาคของน้องพี
เดี๋ยวก็จะมารอกัน
ถ้าเราจะออกไปแห่มาแต่นู่น
เดี๋ยวเราก็จะออกไป
เราก็
<laughs> เอารถอีกเนาะ
เออเอายังไงดีเนาะ
อ๋อถ้าย่าหนิงพาไปก็ไปไปแห่ที่โน่นก็ไป
ไปแห่ที่นู่นมา
เพราะว่าเขาจะมาบวชที่วัดบ้านกกตูมอยู่แล้วเนาะ
นั่นแหละค่อยว่าไปพูดเลย
เพราะว่าไป
ไปแล้วเราก็แห่มาด้วยเขาแล้วเราก็จะได้กลับไปอีกเหมือนเดิม
ใช่ก็ไป
อืม ถ้าเรารัดอยู่ที่นี่เราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีก เพราะว่ารถค่อยหมดน้ำมันหมดค่อยต้องไปกับเจ้าแล้วงานนี้
ก็จะไปก็ไป ไป
ไปงั้นไปโอเคงั้นเราไปกันค่ะ
ไปชวนแม่ยาย
ไป
ไปนะคะเราไปกันนะคะเดินทางไปนะคะงานนะคะบวชนาคเนาะบวชเนาะของลูกชายแม่พีนะคะเอฟ
เตรียมตัวไปกันเนาะ อืม ใช่ เออเราก็จะเตรียมตัวไปเนี่ย
ซี เราจะไปกัน
ค่อยดูเวลาก่อน เดี๋ยวเราไปกลัวจะสวนทางกับเขา
ยังเวลายังเหลือเยอะ
กี่โมงแล้วนี่นะเหลือเยอะบ่
ยังไม่ถึง
บ่เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน โอ้
เวลานะยังยังเหลือเยอะเพราะว่าถ้าไปถึงโน่นก็ เขาว่ามาให้ถึงที่นี่เก้าโมงเข้าต้องให้เข้าโบสถ้์
โอ ตอนนี้มันก็แปดโมงแล้ว
แปดโมงแล้วเดี๋ยวเขาก็เตรียมแล้ว
เออเขาก็คงจะเตรียมออกมาแล้วมั้ง
เพราะว่ารถแห่ก็คงจะมาประมาณ
รถมามาแปดโมงเขานัดนะ รถแห่มาแปดโมงกลับ บ่ายสอง
โอ้ก็ต้องได้ไปแล้วจะไปร่วมงานอยู่นู่นแล้ว
ก็นั่นแหละเขาจะกลับบ่ายสองเขาจะแห่มาจากนู่นหรือว่าจะอะไรที่แรกนะพี่บอสนาทีว่าจะเอาควายแห่
เพราะว่ามัน <laughs>
เจ้าบ่ได้ไปฟังบอกค่อยขำจนท้องแข็ง
ค่อยก็ไม่ได้ไปฟังแล้
ค่อยขำจนท้องแข็งบอสนาทีว่านะจะเอาควายแห่นาค
ว โอ้
อุ้ยแล้วทำยังไงบอสนาทีเอานาคขึ้นไปขี่ควายแล้วก็แห่มาแม่พีแล้วกลัวจะไม่ได้บวชลูก
ขึ้นควายเลยบอกโอ้โห ค่อยแล้วไม่รู้จักแล้ว
โอ้ยบอสนาที กลัวจะไม่ได้บวชลูกกลัวไอ้นาคจะตกอ่า
โอ้ไม่
กลัวนาคจะตกไอ้ควาย ก็เลยบอกว่า เอาเปลี่ยนใหม่ซะเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะว่าอีกมีหลายประเด็นเลยนะบอสบอสเลยบอกว่าเหร้อ
โอ ก็เลย
เฉพาะ
ยกเลิกเนาะ
ใช่ที่บ้านบอสนะเขาเอาช้างขึ้นช้างแห่ โอ้บอสว่าวันนั้นค่อยขำจนโอ้โห
ปาดเนาะ
แล้วมันนึกภาพว่า
โอ้
รถแห่มาแล้วก็ควายมันจะมาเดินกับคนได้ยังไงมันจะวิ่งค่อยว่าเนาะ
โอ้ไม่เจยหา
ควายมันก็ตื่นแล้วเนาะสร้างว่าไอ้บอสนาทีก็
แม่นแหละบอสนาทีเนาะเขาเขาก็เลยไอ้จ้างรถแห่ให้เลยเนาะ
เออ ใช่ โอ้ยค่อยก็เลยงึดหลาย
หาต่างหูก็ไม่เห็นคงจะลืม
ก็เลยว่า ฮะ ลืมอะไร
ลืมต่างหู
ลืมต่างหูโอ้อันนั้นแหละ
ก็มีแต่แบบนี้แหละโอ้ย ใหญ่เกิน
ก็ใส่นั่นแหละอาหาหา
มีแต่มันใหญ่
ให้ครบชุดนะสบายเจ้าเด้สะ
ค่อยไม่ได้สบายนี่อันนี้มันใหญ่นี่ป๊า
เอา เจ้าไม่ได้สบายเจ้าไม่เอาบทสบายเขียวค่อย
ไม่เอาแล้วค่อยไม่ใส่แล้วสบายเพราะว่าค่อย เสื้อขาวก็ต้องสบาย อ่ะใส่
สบาย สบายเขียวมันก็เข้ากับผ้าถุงเจ้าอยู่เด้
เขาไม่ใช่บอว่ามันใหญ่แท้นี่
โอ้ยหูเจ้าสิเติงกับบัดนี้ล่ะ
ป้านี่ใส่ต่างหูแล้วหาบ่เห็น
ปาดเออ
หาบ่เห็นเมื่อคืนนี่
โอ้โห
ว่าสิเอาต่างหูขาวๆมันบ่เห็นเนาะเอาอันนี้เนาะ
เออกะคักอยู่เด้เฮ้ย
ป้ามันใหญ่บ่
โอ้ไม่ใหญ่มันไม่ไม่ใช่เจ้ยมันก็นั้นแหละเจ้ย้นะ
โอ ยต่างหูของเจ้ยนะจะได้หูหนักๆเนาะ
เออ
ป้าเขาก็จะหัวขวัญแล้วเนาะเพราะว่า
เออ
อันเล็กๆมันไม่มีมันหา
เจ้ยมันต้องเป็นลักษณะนั้นอยู่แล้ว อืม
หาไม่เจอนะ เอฟ ซีไปไปเดี๋ยวเราไปรอกันถ้าจะไปก็ก็จะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปรอที่วัดเดี๋ยวเราไปดูลาดราวก่อนมา
ไป
ไปดูลาดราวที่วัด
รอที่วัดไม่ได้ดิเขาต้องไปนู่นที่กลาง
แห่แต่พุ่นมาเนาะ
ตรงกลางบ้าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเท่าแก่มาเอาค่ากระดูกหมูหน่อย จ่ายค่ากระดูกหมูให้เท่าแก่ก่อน
นี่นะคะเราก็มารอนะคะ
อ่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
รออยู่ที่บ้านย่าหนิงนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วไปรอ
ก็ เออ เดี๋ยวเราจะไปรอ
รอรถแห่นะคะ
เอ่อรอรถแห่มา
โอ้ยกล้วยย่าหนิงนี่แล้วใหญ่นะคะ
จะไปรออยู่ไสนอดูสิกล้วยค่อยนะ
ก็ดีใจนะคะที่ย่าหนิงนะคะจะไไปจำปาดงนะคะ
โโอ้ ว่าจะเอาไปแล้วมันจะสุกก่อนหรือยังไงเนาะนี่
ก็คิดถึงคิดถึงเอฟ ซี เนาะ คิดถึงเพื่อนๆนะให้ย่าหนิงไปก่อน
จะ กล้วยกล้วยปลูกเองนะนี่นะปลูกหลังบ้าน
นั่นแหละโอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เครือใหญ่แม่ แม่เจ้ยเอ้ยพันธุ์มันใหญ่
โอ้โหเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ทุก
นับดูแล้วโอ้โหไม่รู้ว่ากี่หวี
ทุกเครือเลยนะกล้วยค่อยนะ ต้นมันก็ใหญ่สูงพันธุ์ก็ใหญ่กี่หวีเฮ้ย
คงจะเป็นเก้าหวีเนาะ
สิบเก้าหวีบ่ หรือเก้าหวีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหวีใหญ่
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่ มันคงจะกว่า
โอ
ก็ก็ว่าเก้าหวีนั่นแหละแต่กลัวมันผิดเพราะว่ามันนับดูแล้วมัน
้ ใช่
ก็ปลูกเองนะคะไม่ได้ใส่อะไรเนาะ
อืม เออ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรแต่ว่าเครือใหญ่ใหญ่
ไม่มันดีธรรมชาติ มันดีธรรมชาติ
เดี๋ยวยาหนิงก็จะไปแล้วนะ
อืม เอาเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันออกไปนู่นแหละค่อยว่าเนาะ
ไปโน่นก็ไป
อ่าไปนู่นแหละมันถึงมาพร้อมหมู่พร้อมพวก เอาแบบนี้เอา เอามอเตอร์ไซค์จะปลิวเลยเมื่อวานนี้ค่อยพาปลิวเลย
ไป <laughs> ไปไปก็ไป
ไม่ปลิวได้ยังไงมันจะไม่ทันลำเนาะ
เพราะว่าเนาะเพราะว่าบอนาทีบอกเพราะว่าเราไปทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดเราก็บอกว่าไปย่าหนิงไม่เจอ
อ่า ใช่ ไปหา
แต่งตัวลำมีไหมชุดสีเหลืองโอ้มีมีอยู่
ไม่มีก็จะค้นหาอยากลำปานนี่
ก็เลยมาก็เลยเมื่อวานก็ได้ลำนะคะ
อืม เนาะ
เอฟ ซี
อ่านะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพากันออกไปนะคะที่บ้านกกอกเนาะ
ใช่ เรามาปรึกษากันนะคะว่าเราจะอยู่รออยู่ที่วัดหรือว่าจะออกไปสรุปแล้วเราออกไป นะคะ
เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอยู่เยอะอยู่เนาะ
ใช่นะเอากันเราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ
อ่านะคะก็
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะเอฟ ซี นะคะยินดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยเนาะเดี๋ยวยาหนิงก็จะไปแล้วไปจำ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ